สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญสตางค์รู สิบสตางค์ เนื้อเงินแท้ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ รัชสมัยรัชกาลที่แปด เป็นเหรียญลายกนกแข้งสิงห์ ขนาดสิบสตางค์ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร พกพาไว้เป็นสิริมงคล เหรียญรุ่นนี้ คนจีนสมัยก่อน นิยมให้ลูกหลานใส่ห้อยคอ เพราะแก้เคล็ดได้หลายอย่าง ทั้งส่วนใหญ่จะนำเหรียญสตางค์รูมาเป็นเครื่องประดับ เช่นใส่ในกำไลข้อมือ เลี่ยมพลาสติก บางคนถือว่าสตางค์รูเป็นเครื่องรางชั้นเยี่ยม เชื่อกันว่าจะดีทางด้านเพิ่มโภคทรัพย์ หรือแม้แต่เป็นเงินถุงขวัญ เพื่อเรียกเงินเรียกทอง เหรียญสตางค์รูสิบสตางค์ นับวันยิ่งจะหายากเต็มที โดยเฉพาะเหรียญเนื้อเงิน มีเสน่ห์โดยเฉพาะลายกนก ลายพิกุล งดงามอ่อนช้อย มีความแข็งแกร่ง และนุ่มนวลอยู่ในตัว มีศิลปะที่สวยงาม จะเขียนว่าสิบสตางค์ รัฐบาลไทย ส่วนอีกด้านตรงกลางจะเขียนว่า พ.ศ. สองสี่แปดสี่ เป็นเหรียญรัชสมัยรัชกาลที่แปดวันนี้ก็พามาชมเหรียญสตางค์รูสิบสตางค์ ปี สองสี่แปดสี่ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ